สวัสดีครับ มาพบกับช่องอวดของขลังชาแนล เรามาคุยถึงเรื่องเหรียญ ของหลวงปู่แผ้ว ปวโร อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือรุ่นมหาวิทยาลัยเกษตร ปี สองห้าสี่แปด บางท่านเรียกรุ่นนี้ว่าณหน้าทอง แต่พูดติดปากกัน จะเรียกรุ่นสาธิตเกษตร เนื่องจากมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับ กำลังจะก่อสร้างอาคารเรียนการสอน ต้องใช้เงินจำนวนมาก จึงจัดทำโครงการผ้าป่ามาถวายหลวงปู่แผ้ว ทำเป็นกองนะครับ กองละ หนึ่งพัน บาท ใครทำบุญจะได้รับเหรียญณหน้าทองกระไหลเงินกระไหลทองเป็นที่ระลึก เหรียญรุ่นนี้หลวงพี่โกน เป็นผู้ออกแบบ เป็นแนวแบบเหรียญรุ่นแรกนะครับ ก็คือนั่งพับเพียบ ข้างบนมีคำว่าหลวงปู่แผ้ว ปวโร ด้านข้างจะเป็นยันนามพัทธะ อยู่ด้านข้างของหลวงหลวงปู่แผ้วนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นคำว่าวัดกำแพงแสน วัดกำแพงแสนนะครับ มาดูด้านหลังกัน ตรงกลางจะเป็น ตราเกษตรนะครับ หมายถึง ความอุดมสมบูรณ์ และข้างบนจะมีคำว่า โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ข้างล่าง ก็จะบอก ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับ นี่คือด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้ จำนวนการจัดสร้างนะครับ สร้างไม่เยอะ เนื้อเงินสร้าง แปดสิบห้า เหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้ เนื้อเงินสร้าง แปดสิบห้า เหรียญ เนื้อกระไหลเงินกระไหลทองสร้าง ห้าพัน เหรียญนะครับ แต่ในจำนวน ห้าพัน เหรียญนี้ อีกพันกว่าเหรียญ มอบให้โรงเรียนสาธิตต่างๆ ช่วยจำหน่ายนะครับ โรงเรียนสาธิตละ สองร้อย เหรียญ แต่ก็หมด ลง ลงเร็วมากนะครับ หมดแป๊บเดียวก็หมดนะครับ การปลุกเสก รุ่นนี้หลวง ปู่แผ้วปลุกเสกเดี่ยว เก้า วันนะครับ ตอนปลุกเสกหลวงปู่เล่าว่านะครับ นั่งปลุกเสกมีลมหมุนในวัดแรงมาก นอกนอกวัดนี่ไม่มีลมเลยนะครับ ทุกครั้งที่ท่านนั่งปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบนี้ตลอด ท่านบอกว่า พระพิรุณ รับรู้นะครับในการปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้ จึงเน้นไปทางอุดมสมบูรณ์นะครับ ประสบการณ์นะครับ เหรียญรุ่นนี้มีทหารอากาศ เอาปืนลองยิงแต่ยิงไม่ออกนะครับ เกี่ยวกับอุบัติเหตุทางถนน คนที่แขวนเหรียญรุ่นนี้รอดตายมาได้นะครับ เพราะในคอ แขวนเหรียญรุ่นนี้แหละครับผม นี่คือประสบการณ์ที่พูดกัน มานะครับ เกี่ยวกับ พุทธคุณของเหรียญ เป็นอีกเหรียญที่น่าเก็บ ด้วยพิธีปลุกเสกและประสบการณ์ของเหรียญ